แองอลิพลนี่นะเบิ่งดู อือหือ หอดเถิดอยู่บ่เด้ สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อพี่น้องยามเช้าๆเนาะมื้อนี้น่ะเฮาเว้าอย่าไปโคกพุ่นละพ่อพี่น้องถ้าเดี๋ยวไปอะนะไปแปลงโหควายนะทุกคนควายมันออก เจ้าของรถก็จักไปซื้อของขึ้นรถนำเขานี่ ไปไปเบิ่งเดี๋ยวเอาข้าวไปกินนำย่านเฮามาค่ำย่านมันสายอย่ากินข้าว ไปแปลงโหควายทำบิดนะเว้าอย่าเอามาแต่ว่า ป้าดาเพิ่นเว้า บีมีเวลาไปเลี้ยงมันบีมีคนไปเลี้ยงมันก็เลย ไปแปลงโหเอาพอพัดเพิ่นไปซื้อเล็กตะปูอยู่ ขึ้นก็เจ้าของเขาอีก
นี่เขาลงโคกนี่
นี่ไร
เออลงอยู่โคกนี่ โอ้ทางยะเนาะ
แล้วก็
โอ้โห
เรื่องสีทางเนาะ
ได้สุกบ่
ชุกบอ
รอไปฝ่ายนี่หรอก
มิดไม่ยังอยู่นี่ โอ้ยทาง
ค่ะแล้วได้สุกแล้วบัดนี้
โอ้ขนาดเลยทางเนาะ
อืม โอ้
ตอนนี้ก็ไม่เป็นเรื่องได้
อืม สงสัยเยอะ สงสัยเยอะคนลงอยู่
ได้
มันนักคน ทางยากอะลีโน
ลำบากกระโดดนี่
ฝนตกลิ้นหมดทิศเฮ้ยเว้านะ ไปเบิ่งทางต่อหน้าเฮาเลยยะสำเร็จทุกคน
เออคนลงเนาะ
อือ
ได้ นั่นล่ะ
โอ้ยมันขึ้นป้า
เอารถเขาก็ไม่มาเอาเข้าคุณพ่อ
รถไม่ไอ้รถเมล์นั่นน่ะ
เออรถเขาจะนั่นนะเนาะ
เออ
อ่าเอาสิ
ไปกับไปน้ำลาวไปไทยไปไทยก็แน่เนาะเอาดอกเบี้ยแน่
ผมไว้บ่ใช่
โอ้ บ้านไปจะเจอ ไปนอนเพิ่นบอก
อยู่ไม่ได้แหละค่ะ
โอ้
โห
เออ
โหไอ้มันก็ยังว่าโหนเขา
เป็นหน้าแล้วบอกอยู่ตรงหน้า
มันเป็นหน้าแล้วเป็นไงเป็นไง หน้านะ
เออ
โทษ โทษ
พ่อก็รอนนะบอก น้ำกระทะกับบิดกันนอก มันตรงนี้บอก บางนี่ก็แลดนอก
อือ
โลก อ๋อ ไว้คอยป้าได้กันยังถึงนอก
พอดีรถเป็นพอดีเป็นทางรถเฮา
ป่ายังขนาดแล้วเนาะ
เออ
เออ ไปป่า
ไม่ได้ไปโดนละป่าค่ะเท่าปีละ
ล่องคือไปล่องไปเบิ่ง
อ๋อจะไปอยู่นะ
ไปหาอยู่หากินนั่นแหละ
ไปกับยางอะไร
ว่าตัวอย่างเถอะ
ที่รถเจอบ่รอด โอ้ เกิดนะบ้านข้อเจ้าเนาะ
<laughs>
อยากนะ เออ ให้คลิปหรือเปล่า
หอนอ่อนลงแล้วได้พัดเอ้ย อืมเฮากะพาดีมาฮอดแล้วนะทุกคน ไปแปลงโฮ
นี่
อืมออกฮะละ
ก็ไว้มันบ่มี
อืม เอามาแปลงโหนี่มันเป็นโหแบบนี้มันควายละอ้อ
ไฟไหม้
อืม ไฟไหม้มัน ควายเราก็เอามาปล่อยน้ำเดียวนี่ แซมเนาะ เอา อย่าว่าไปเลย
ควายบุกอ่ะ
มุนหมดโหกะ โหมันไผไหม้เด้ แต่ละปีนะเขาปลูกอ้อยคือ ปีนี้เจอเขาจะเขาปลูกไปเลยแล้วเนาะ
ตะปูมันก็อ่อนขนาด
อืม อ่อนแอ
ไม้ก็คือว่าโดะๆละแต่ตะปูก็ยังคดอยู่
<laughs>
เอ้ย
อันนั้นแบบนั้นแล้วเนาะ
ควายนี่ก็คู่มือควายนี่นะ
อหลีได้บ้านนี่คือว่าหางก็มาแปลงนี่เนาะ
เมื่อวานนี้ควายก็ออกมื้อนี้ก็ออกวานนี้เขามาแปลงกับนา
เฮาก็แปลงมาได้ด้านหนึงละเฮ็ดให้มันแล้วเสว่ามื้ออื่นก็ไปเยี่ยมมาอีก ปลูกควายกะ นี่ก็ ด้านนี่ไปผู้ โคตรยาว ควายกะ ยางอ้อมเมื่อนี่ซื้อจ้อยพร้อม เฮาว่าเอ็ดให้มันพาเดี๋ยวเอ็ดให้มันแล้วเสเพราะว่ามื้ออื่น มาเบิ่งแต่ซื้อกับมือนะ เบียเบียเอ็ดอีว่านี่เขาประพัดเพิ่นก็มาเฮ็ดอยู่เฮ็ดหน่อยนึง แปลงทอดอนอันมันอันนั้นซื่อ เฮามาหาเลาะเบิ่งควายก่อนโหเฮาน่ะเอ็ดเอ็ดแล้วแล้ว เฮ็ดยังดีแล้วแต่ว่าเล็กตะปูมันหมดก่อนเฮาก็เลย เฮามาเลาะเบิ่งควายก่อนเบิ่งว่าควายเฮาอยู่ครบบ่ มันฮ้องบ่ ควายตัวนั้นก็เจ็บตาอยู่ ควายคอยตัวนี้นะ เห็นแล้วสองตัว ควายมันในยามมันจะแก่ๆแล้วก็เลยแบบ มัน เลยออกไปทางอื่นนะ เห็นโซนตัวอื่นควายแบบในเห็นโซนตัวอื่น หญ้าดกๆแล้วก็อ่อนๆมันก็จะไป อากาศก็ดีดี ลมก็เย็นเย็น มื้อนี้นะไข้แดดแต่มันบีแดดไปเลย ยานฝนตกห่ำอยู่ อากาศนะ นี่บัดนี้เฮาก็ออกมาแล้วทุกคนเฮาก็ว่าอย่าพาเดี๋ยวมือแล้วบัดนี้ก็ ย่างมือได้ขามือย่างมือขันมีรถเข้ามากะ ถ้าขอขี่รถเข้ามือนำ ข้าวก็ยังไม่ได้กินเลย เช้านี้กินข้าวสองสามคำนึงแล้วก็เช้ามายังไม่ทันรถเขา เมื่อเบิ่งว่าเรากินข้าวไปเลยนะทุกคนอยู่แต่เหินบุ ยังมีฮอดเหินซ้ำฝนตกห่ำก่อนละ โอ้ กำลังมาจะพ่อและมืดคึมๆอยู่ ตกบีแห้งไปเลยดอกแต่ขาเท้ายาง ซ่อมโมโทนเป๊ะ หากระหอดฮอดเซอร์ก็พัดนี่นะเขาเอิ้นพี่แล้วก็ ฮะ เออดันฮี่หาคอดดันฮี่ ดันฮี่ หืมลมก็แห้งแห้ง โอ้ มือพี่ฮอดเซอร์ซ้ำ ฝนตกค่ำแล้ว แห้งอลิพลนี่นะเบิ่งดู อือหือ ฮอดเหินอยู่บ่เด้ ทั้งลมทั้งฝนโลด มือฮอดเหินก็จะถ่ายเขาพ่อพี่น้องเบิ่งบัดนี้ค่ะ บ่กลับไปหาพักคือเถียงเขาอันละ ฝนมันตกแห้งโพด มันก็เยอะแยะๆในละฝนกะ ถ้าเดี๋ยวแข่งมาปู้จนจะฮอดบ้าน
นี่ฮะ
ทอดเกือบเราผัดผู้เกือบเราผัด
ว้าวพ่อจะไปหาจากมา
พูดเอ้า มาฮอดพอดีฝนยาเลย เคยฮอดบ้านนะแต่ยังมีฮอดดอกเป๊ะหมด หมายแล้วบ่ ยังเหลืออีกหน่อยหนึงกะฮอดบ้านเฮาแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย เคยฮอดทางเข้าบ้านแล้วแต่ยังมีได้ฮอดดอก น้ำก็หลายอะลิ ปุ๊ น้ำขึ้นอีละเช้านี่ยังมีฮอดนี่ซ้ำ แห่ นี่เฮากะมาแล้วก็พัดเครื่องพัดของแล้วก็ไปหาอันกินมากินข้าวทุกคน
นี่ครับ
ปิดกล้องแล้วต้องวาง นี่ อันนี้ก็ ค่อยตำกินนี่อันนี้นะตำข้าวปุ้นละอันกินคืนนี่แน่แกงหน่อไม้
คุณเลยใช่ไหม
โคชินหมูอันกินถ้าไปเช้านี่เนี่ยก้นกุ้ยไก่อร่อยมาแลมนี่ มามากินข้าวน้ำเดียวพ่อพี่น้อง พอถึงย้างมาไม่เมยย้างมาเตะโคกผู้
ครับ
มันมาเยฮอดบ้านแล้วผัดเห็นรถเขามาหลายเฮาหลายเฮา ยัง ยังเหลือด้านนึงนะผัดเนาะตะปูมันหมดก่อน
แล้วแล้วถ้ามันมีเป็นเลย
ไม่เป็นบ่
ถ้ามันยังดีอยู่
อืม แค่นั้นจ้ะ
ว่าแบบแปลงให้นึงแล้วกับหน้าบ้าน
อืม ขอตัวกินข้าวกินน้ำก่อนพ่อพี่น้องเอ้ย อันกินเถอะวะ